สบายดีสวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธี ห่อไหล่ สองสั้นกันเนาะเพื่อนๆเนาะ คลิปแรกนี่เราจะห่อไหล่ ชิ้นหลังก่อนเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจึงจะมาเบิ่งวิธีห่อเข้าถ้ำใส่กับหน้าสาบเนาะเพื่อนๆเนาะ อันดับแรกเลยเนาะเพื่อนๆก็จะมีไหล่ตัวนี้เป็นไหล่ แล้วก็เป็นชิ้นหลังเนาะเพื่อนๆมีชิ้นหลังเนาะ ผ้าตัวนี้คือผ้าหน้าเดียวเนาะเพื่อนๆสำหรับวิธีการห่อไหล่สองสั้นแบบผ้าหน้าเดียวเนาะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเนาะเพื่อนๆเนาะ นก วิธีห่อไหล่สองสั้นนี่จะมีไหล่ สองสิ้นเนาะเพื่อนๆประกบกันเนาะ นกจะเอาไหล่นี่เนาะเพื่อนๆทางตรงนี่ลงก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอา นี่เนาะตัวชิ้นหลังของเรานี่มาวางประกบอยู่ตรงกลางเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วเราก็จะเอาชิ้น ไหล่อีกชิ้นหนึ่งประกบด้านบนเนาะเพื่อนๆ เฉพาะไหล่ เฉพาะของผ้าที่หน้าเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าหากว่าเป็นผ้าสองหน้าก็ต้องมาเบิ่งกัน ตอนต่อไปเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าหนูอธิบายทั้งสองวิธีเลยแต่เราบ่เห็นภาพมันก็จะบ่เข้าใจเนาะเพื่อนๆจ้ะ พอเราประกบกันนี่เนาะเพื่อนๆไหล่จะอยู่ตรงกลางเนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้เราจะบ่ล้มตะเข็บเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่เหล็กกั้นดันไว้หนึ่งตีนผีเนาะ แล้วก็จับช่วงส้นนี่เนาะเพื่อนๆ จับให้มันเท่ากันแบบนี้เนาะ นี่จ้ะให้มันเท่ากันเนาะเวลาเราหยิบมันจะได้บ่หลุดเนาะเพื่อนๆ ใส่ชิ้นล่าง ชิ้นหน้าไหล่นี่เนาะเพื่อนๆลงก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นล่างมาประกบอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาชิ้นหลังนี่มาเอาชิ้นไหล่นี่ประกบอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนๆจับให้มันเท่ากันเนาะ การต่อไหล่หลังนี่เนาะเพื่อนๆมันก็มีหลายแบบหลายวิธีเนาะสำหรับเสื้อเชิ้ต บางเทื่อกะเสื้อ บางงานตัวงานก็จะมีกีบนี่เนาะเพื่อนๆจะมีจับจีบตรงกลางมีจับจีบ ตรงขอบแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเรียนรู้ไปกับนกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ นกช่องของนกก็จะอัปเดตคลิป เรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะตามที่ว่านก อันนี้เนาะเพื่อนๆบางเทื่อนกบ่ว่างนกก็บ่ได้ลงเนาะบางเทื่อเนาะเว้นวันบางเทื่อนกก็ลง แต่นกก็พยายามจะลงทุกวันเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกชิ้นหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราไปเขาถามไหล่เนาะเพื่อนๆเนาะเราจะเอาไหล่ทั้งสองชิ้นนี่ที่เรา ต่อนี่เนาะเพื่อนๆตรงนี้นี่เราจะมาห่อใส่กับชิ้นหนาเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวนกฝากเพื่อนๆติดตาม ชมคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆว่าวิธีห่อไหล่ ชิ้นหลังกับชิ้นหนาที่เราจะมาห่อเขาถามนี่จะเป็นแบบใดเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ ใส่เล็กกันด้านไว้มันก็จะง่ายกว่าเนาะเพื่อนๆจะตรงกว่า ตัวนี้เราบ่ได้จับกีบหยังเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวนกจะ ตัดออกมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะบัดนี้ สำหรับมือใหม่นี่ก็สำหรับการเข้าถ้ำไหล่นี่ก็ยากยากแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อนๆเพราะว่า มันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยากซ่าเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ มันจะเป็นไหล่ สองชิ้นแบบนี้เนาะเพื่อนๆประกบกันแบบนี้เนาะนี่ เราจะบ่ล่มตะเข็บเลยเนาะเพื่อนๆเห็นบ่เพื่อนๆเดี๋ยวน้องเอาให้เบิ่งนี่เนาะ สองชิ้นประกบกัน เสร็จแล้วเราก็จะเอาไหล่ชิ้นหนานี่ มาห่อใส่กับไหล่ตัวนี้เนาะเพื่อนๆแล้วเราก็จะดึงออกมา เดี๋ยวมาเบิ่งกันติดตามกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถาม อยากจะถามเกี่ยวกับการเย็บผ้าหรือว่าเกี่ยวกับซ่อมจักรเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆสามารถถามเข้ามาได้เนาะ นกกับบ่าวลาวใต้กะจะพยายามตอบทุกคำถามเนาะเพื่อนๆเนาะที่เพื่อนๆถามเข้ามา แก้ไขปัญหาไปด้วยกันเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้กะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะสบายดี สวัสดีจ้า